สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน คุณได้อัศวินถือถ้วยนะคะ ส่วนเขาได้เด็กถือถ้วยกลับหัว วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ดีนะ ก็จะมีความเจริญก้าวหน้าดีนะคะ เรื่องการงานการเงิน ถ้ามีการวางแผนการเดินทางก็จะราบรื่นดี ส่วนเรื่องความรักก็ดีขึ้นนะคะ ตัวคุณเนี่ยพร้อมที่จะไปต่อนะคะ เดินหน้าต่อแน่นอน แต่ว่าแฟนคุณวันนี้ไพ่เขาไม่ค่อยดี เขาได้เด็กถือถ้วยกลับหัว อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ทั้งเรื่องการงานการเงินนะคะ ปัญหาสุขภาพ แล้วก็เรื่องของจิตใจเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะอ่อนไหวเป็นพิเศษในวันนี้ ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะพูดคุยอะไรกัน เมย์มองว่าอาจจะต้องให้เวลาแฟนก่อน เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะในช่วงนี้ มีไพ่ Finance and Career แล้วก็ The Situation Improve ไปโฟกัสที่งานดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันจะเด่นนะคะ แล้วก็สถานการณ์ต่างๆในความสัมพันธ์เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองนะคะ ไม่ต้องห่วง คนโสดสนิทก็โฟกัสที่งานนะคะ วันนี้เรื่องงานเด่นกว่าค่ะ